จืดนานา ระเจยเจยไม่เป็นที่เป็นทางแต่เพลงก็ยัง ไม่เป็นทุกข์จะเล่นยังไงก็ให้สนุกต่อหน้าคนเฒ่านั่งเฝ้าเป็นเทว ไหวบิดอนมารดามาช่วยสู่กะอีหนู ณที่แล้วพอดึกจังหน่อยให้แรงมันล้า จนบอกว่าเชิญเลยฉันยอมให้ทำ <laughs> นี่ก็บอกว่าเชิญเลยฉันให้ทุกที เลยคุณอาจ๊ะอะไรนะจ๊ะฟรีทุกทีจ้ะว่า
ไม่ใช่ คู่กองและเนอคู่กีดครูก็ลูกศิษย์ ดอกนาครูเอ๋ยก็ต้องอยู่คู่กันนะ ทั้งครูแน่ครูหนึ่งจะเป็นเพลงก็ย้อนครูนั่นเป็นคู่ร่างคู่กายก็ต้องไหว้ครูก่อน
อชียาชัยชะ
ทำเกลือโสคู่สาก็ลองคาถาคู่เสกนาทีแม่หนูอยู่เตาเล็กมีพ่อเสริมเป็นครูสอนพ่อเสริมเป็นครูสอนเรื่องดนดอต่อกลอน เว้ย
เย่
จักที่ใดเอาไอ
ลื่นก็ลื่น
เวทีก็สูง
เวทีก็สูงเวียนหนาก็เวียนหนา วันนี้หมอเพลงไม่ต้องกินเหล้ากินยาก็เวียนหนาได้
ทำไมล่ะ
มันสูง
ใจเกี่ยวตกไปนะ
ไอ้เองก็คนกลัวความสูงซะด้วยแต่ขนาดขึ้นต้นไม้ก็ยังขึ้นได้แค่งามต่ำๆก็ยังเสียวนี่ดูไม่เจ้าอี
ไม่ใช่ครู
ลำก็พอกับเวียนหนา
เซ เป่าปีสังเสริงสอนพ่อสอ เสริงโสกวายครูเสริมบ้านโคแก่คนถิ่นดินเสริงสาง นกข้าวแนมอยู่ที่หนูวายคนครู หน้าที่นางให้มีปัญญา หลั่งไหลเหมือนสายน้ำลำนาที หนึ่ง
เดินนี่ว่าลำดนาครูเอ๋ยนาทีเนอ วายบิดอนมารดามาช่วยข้าไปเสมอไม่ว่าจะเล่นที่ไหนสนุกใจทุกทีนั้น
เจียชาชิชา
ให้ชื่อเสียงดังเหมือนยังประทัด ชื่อเสียงดังเหมือนยังประทัดนายสมบัติอำเภอประทายชื่อพ่อปันน้ำไหลหลังล้นชนประธาน ล้นชนประธานนายสมบัติคนประทายเนอไม่ให้ประเทือก และปาอาเทวะไม่ถูกญาติถูกโยมทำขนมเป็นทุกยีตะปูโนธาตในคืนนี้ขอให้อำนวยมาช่วยทุกอย่าง ไม่เสิงเสียดเสิงสีมาสู่กับอีนางสายนาที อำเภอเซิงซางขอให้หมอเพลงผู้หญิง มันวิ่งเป็นสัตว์พอปันงัวสื่อตัวผู้คุมเสิง เซล มึงเคยเห็นงัวสื่อเวลาฝนละลืมไหม
ไม่เคยเห็นเพราะฉันไม่เคยเลี้ยงงัว
มัน เอาไม่เคยเลี้ยงงัวนี่
จ้ะบ้านฉันไม่มีงัวไม่มีควาย
เดือด นี่ สู่บ้านฉันไม่ได้ บ้านฉันอยู่ดอนยาวอำเภอประทาย
บ้านแกมีงัว
มีควาย
มีควาย
ที่นี่คนบ้านกอกบ้านเตอีกเป็นคน
ควายใหญ่หรือควายน้อย
ใหญ่นี่เร็ว
นี่ <laughs> ว่าที่ควายน้อย
ใหญ่มุงๆนี่เร็ว ฉันไปเลี้ยงควายโคกไปเลี้ยงควายทุ่งบ้านกอกบ้านเตสาวๆบ้านกอกก็มาเลี้ยงงัว ไอ้งัวก็ที่นี่คนบ้านกอกก็เชิงพูดเป็นคนน้องสองห้องเนาะก็เชิงกี่พูดอีสานอีสานไหมล่ะเองก็ไปเลี้ยงควายควายเองก็ควายดอนยาวก็ควายไทยเนาะ นั่นดิฉันก็ไปเลี้ยงควายก็ควายไทยเลี้ยงไปปะงัวบ้านกอกบ้านกอกก็เขตขอนแก่นเนาะอำเภอหนองสองห้องก็เชิงเป็นงัวลาวดิ
งัวลาว
มาถึงก็เลี้ยง
ควายไทยก็งัวลาว
ไปปะกันควายกูก็หิวงัวเขา
โอ้
มันก็เลยชวนเป็นภาษาบ้านมันพื้นบ้านแถวนั้นเลยควายพอเห็นงัวงามๆมันก็
ชวนยังไง
กุยบุดอก งะงะแล้วก็มามา มา ว่ะมันชวนที่นี่งัวบ้านกอกก็เป็นงัวลาวมันเห็นมองมาเห็นควายตัวดำปีมันไม่ยอมมันก็ปฏิเสธเป็นภาษาบ้านมันทันที
ปฏิเสธว่า
บอ มันไม่ให้บอ แต่ก่อน
โอ้ยมันเห็นควายไทยดำ
เอา
มันบ่ให้แล้ว
แต่ก่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุ่งเดียวกันเนาะบ้านฉันก็ดอนยาวก็ไล่ไปบ้านกอกบ้านเต้ก็ไล่มาก็ ปะกันก็นั่งอย่างนั้นเลย ควายเองเห็นว่ามามา ว่ะงัวบอ มันไม่ยอมอย่างเดียวเลยอ่ะ
ที่แลและเนื้อที่ดู จะขอไหว้ครู ดอกนาครูเอ๋ยคุณย่าโมเอ๋ยคุณพ่อคุณแม่ เอ๋
อาชีอาใช่ใช่
ยของนาทีใด
ใช่ใช่
จะเรียนเก่าเรียนใหม่ที่ลูกเคยได้ เรียนมาถึงมีชายมาข่มขู่ อย่าให้มันสู่นาทีใด ให้ยืนรันทอดหอดหัวมาไปงูหอดหางให้แพ้อำนาจปัดขมังไปยืนโคดหอดหายโคดหอดหายปลาตายหอดหิงใจไม่แน่แพ้ผู้หญิง ไปหยุดยอให้มีปัญญามาขยายถึงผู้ชาย จะมาขยูให้ดูแต่ตา ปั้นหมาเห็นปูเลยไม่ได้คลำขยำขยี้ นาเคยทำนาไทยจะไหวครูสาย หน้าที่อย่าให้มาลา ได้เห็นเงา หลังเต่านาง เที่ยว
ดว่าดาเที่ยวให้คุณเฒ่าชะเง้คอยเล เลคอยเลี้ยวเนื้อไม่ว่านาสินครูฉันเอ๋ยนาทานนา
ใจอาชาชิชา
ว่าสังวิทาปุกายปะ ว่าสังวิทาปุกายปะอาปามาจุปะอิทิวิสังอังคุให้รู้เรื่องเฟืองฟูถึงพระเสาพระอังคารเสาพระอังคารอ้างคืนอ้างขาดคุณครูนายสมบัตินา เข้ามาอ้างเคยคุณพุทธังอโทคุณนโมอาพรพระนิเวศพระบวรช่วยสมบัติอัตถัง ให้คุณพระพายเข้ามาเป็นปากพญานาคช่วยเป็นกำลังกอดลูกกอดหลานก็อย่าให้ลุงมีเวรมี
เดี๋ยวกินได้ขอเพลงโคราช
เลย กี่พอหาทุ่มไหมก็ว่าดูคนฟังเลย คนกี่หายหมดแหละ
ขอเพลงนะครับขอเพลง
ก็มัน โอ้มันโบปิตาลงเพลงไอให้ฟังแม่เอ้ย ขนาดว่าเพลงโคราชก็ยังหอบเพลง เสียงมันโบปิตาลงอะไรอะไรซะเลย
จ้า
มันนานนั่งเล่นมันนานนั่งตีดัมมี่เนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะ ให้โลมาเขย่า คือ
จะยกมือ10 นิ้ว ขึ้นว่าทา จะขอไหว้ครูบา ดอกนาครูนา พอคำแม่เกต ว่าอาจารย์ จะขอว่าไอ้ครูไปทางตะปูเจ้าบ้านยังไอ้ตกระกำลำบากระอายากระอาจนเนิบ ถึงมันจะเล่นกันเป็นหมู่ให้คุณครูคอยสกัดในหมู่นักเลงว่าเพลงโคราชในเพลงเบ้าเต่าสะคน เบ้าเต่าสะคนมันยอมจนไปตาก่อนเด็กเลี้ยงลำบากมันยากโนนเนิบยังสากล่อม ถึงมาละจะด่าอยู่จ้าจ้า เสียงตวาดอยู่จ้อยจ้อย ว่าหมู่อีเหล่าพวกสาวเหลือน้อย นี่ปากมันจัดเอาจริงจริง
ใช่
พวกหมอเพลงผู้ชายลายมือหยาบมันหวังจะจับข้อมือหญิงพอเจอเยี่ยมพวงตำแยให้ยกมือโยม
มาเจอเยี่ยมว่าพวงตำแยเน่เนให้ยกมือดอกนาครูนา
ใจอาจะจิ
มือยก ตลอดครูบาอาจารย์บิดรมารดาก็ให้ท่านมาเป่ากระหม่อม
จ้า
อย่าได้ทำมือหยาบไปเลยเนอมือหยาบ
ใจอาจะจิใจ
ปนับหกอย่างปลาเจ็ดพ่อคำแม่เกตเจ็ด ปนับหกอย่างปลาเจ็ดพ่อคำแม่เกตเอ่ยประจิตให้ได้นำอินูสุนิตไปเป็นคู่อยู่ประจำ คู่อยู่ประจำนามสกุลประจิตเนอแม่แม่นเอ่ยประชัน